โอ้โห กลับมาบ้านเลยเละขนาดนี้เหรอเดี๋ยวแอนแอนมาล่อหัวหรอกโอ้โหดีใจดีใจดีใจ กลับมาแล้วดีใจดีใจไอ้หนูซื้อดอกซื้ออะไรมาฝากไอ้ ของแปลก อับไอ้เปิดดูแอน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 เห็นยัง
อ๋อตับไก่
บอแมนตับไก่อีกอันหนึ่ง
ขนมปัง
บอแมน
ปลาท่องโก
บอแมน
น้ำเต้าหู้
ไม่ใช่
นี่เหรอ
เออนั่นแหละเขาเรียก
ซื้อมาทำไมบ้านเราก็มีตั้ง4 ต้น
แล้วมันมีดอกไหมอ่ะ
เดี๋ยวมันก็มีอีก10 ปีข้างหน้า
10 ปีข้างหน้ามันถึงจะมีแล้วยังมีอีกนะอ่ะยังมีอีกฝั่งนี้ฝั่งนี้
เดี๋ยว
นี่ฝั่งนี้ยังมีอีก นี่ นี่อยู่ในถุงผักนั่นน่ะ
อ๋อพอดีค่อยจะเอาไปปลูกพอดี
<laughs> ซื้อมาให้ไทยอุดรปลูกเขาเรียกต้นอะไร
เห็นแล้ว นี่
ฮะ
ต้นใบบัวบก
ใบบัวบกแก้
สำหรับ
ให้อนงบ่
สาวๆให้น้องค่อยบล็อกไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้สำหรับ
<laughs>
สาวโรงงาน
สาวโรงงาน
ที่ไปอกหักจาก
เออ
ญี่ปุ่น
เออ
ตอนนี้ไปเกาหลีแล้วเนี่ยต้มน้ำนี้กิน
เออ ขอต้มน้ำใบบัวบกให้โอเค โอเค นะ นี่ได้ตัวนี้จะเอาอะไรฮะทำไมลูกเละอย่างนี้ล่ะลูกเอ้ยนะ นี่แล้วก็ได้ซื้อผักมาซื้อของมานะคะพี่ๆเนาะเต็มเลยนะคะข้างหลังก็มีของนะมีน้ำมีอะไรนะคะ มีเส้นมีเส้นนะคะพี่ๆเนาะเฮ้ยวันนี้เราต้องกินเส้นเราได้ถูกหวยอ้ายหนูจะบอกให้หนูแวะ5 รอบ5 ที่อ้ายเลือดไม่มี
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวต้องไปอัมพวันละมั้งเดี๋ยวไปช่วยไทยอุดรขนของกัน โอ้อันนี้หนักน่าดูมาเด้สองคนเนี่ยมาช่วยขนของหน่อยสิ ว่าต้องมานั่งเล่นกันอยู่โหทำไมสภาพเป็นอย่างนี้แต่เช้าเลย ไปทำอะไรมา ไอ้ปลามาไหม
ยังไม่เห็น
ปลายังไม่เห็นมาเลยเหรอ
แสดงว่าไม่มี
เหรอ
สายแล้ว
เออ เดี๋ยวหนูพาอ้ายไปซื้อปลานะวันนี้ เฮ้ยอ้ายตัวอะไรมันมาบ้านเรานี่ อ้าย นี่ไงตัวอะไรเนี่ย ทำไมแม่ไม่อยู่ตรงนี้อ่ะ แมงทับ เนี่ย อะไรเหรอพี่กีแม่มาแล้วแม่ไปตลาดมา แม่ไปตลาดพา FC ไปตลาดมา พี่กิทำไมเหรอ นี่เห็นไหมเขาบอกสุนัขดุไม่ใช่สุนัขอ้อน อะไร อะไรไปดูที่พี่โคกมันแหกรูไปทางไหนอีกอะ พี่โคกมันหนีขุดรูดิ เออ พี่โคกมันขุดรู ขุดรูไปทางไหนเออ นี่ไงไอ้ตัวที่ตาจันจับนี่ไง นี่ มันมาหมดแรงอยู่บ้านเรา นี่ ตัวอะไร
แมงตับเต่า
แมงตับเต่า
ออกลูกข้างหลัง
ฮะ ออกลูกข้างหลังเหรอ ที่นี้สิ นี่โมเจ๊ตัวอะไรนี่ นี่ แม่ให้ตัวอะไรนี่เฮ้ยอย่ากินเขาไม่ได้กินเขาไม่ได้ <laughs> มันจะกินอย่าแล้วหนีไปหนี <laughs> บาปลูกบาปวันนี้ได้วันนี้ไม่ได้อย่าลูกอย่า อย่าทำเขา ไปไหนรู้วะไปไหนรู้ เดี๋ยวลูกมันบาปมันกินไม่ได้มันไม่ใช่ของกิน หนีแล้วหนีตับเต่าเอ้ยเกือบไปแล้วอยู่บนต้นไม้นี่เอาโอ้ย ไปแล้วอยู่บนต้นไม้แล้วมา ป้าสวยก็ยังไม่มาแอนแอนก็ยังไม่มา ไป นี่ดูสภาพรถพี่นัทดี FC หมดยัง นอนขนของหมดยัง ไป หมดยังยังไม่หมดเลย ยังเหลืออีกเยอะเลย มาช่วยขนของพี่ๆมาค่ะช่วยขนของ โอจีโอจี ยังอันนี้ไปเอาไป ยังไม่หมดเหลือแต่น้ำ อันนี้หนัก ฮะ กระหล่ำต้องให้ป้าสวยลอกออกเลย อ้าวอย่าที่ขนของกันเนี่ย ขนของให้ไทยอุดรก่อนนะ บ้านเรายังไม่เปิดน้ำพุยังอีก สภาพ ดูสภาพ กลับมา นี่สภาพ มึนทุกวันไอแอนเห็นแล้วเป็นยังไง FC ตอนนี้กำลัง มีความพยายามที่ เอาหินที่มันฝังอยู่ที่พื้นน่ะ พยายามออกไหมหินน่ะหินดำๆเนี่ยเห็นไหมออกไหม ออกไหมเอา พยายาม เข้าไป สภาพนี่เหรอ นี่เหรอ พี่โถแม่งคาบตัวอะไรมาเนี่ยคาบลิงมา ไอ้กุญแจรถยังไม่เอาลงไหม ไม่ให้แมงตับเต่า เขาไม่ให้แมงตับเต่าแล้วก็อาการเป็นอย่างนี้ มันจะไปเอาได้ยังไง เอาแต่ใจตัวเองหลายแท้ มันก็มีชีวิตนะแมงตับเต่านะฮะ เข้าใจไหม มันก็มีฮะ เอามาแล้วติ ไม่มีก็ปิดรถ ขาดใจก็ไม่ได้ เล่นนั้นไปแล้วแมงตับเต่ามันนี่นั่นแล้ว เดี๋ยวมันที่ตายเอา แล้วตัวนะ FC เริ่มมีจุดดำๆนะที่ขาที่แขนชัดเจนแล้วนะ ขัดใจหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ยชีวิตนี้ของโมจิ ฮะ สภาพ โมโหรู้ว่าโมโหอ่ะ เล่นนั้นไปก่อนเล่นไม่ได้แมงตับเต่าน่ะ ชัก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  เฮ้ยโมโหไม่โมโห โมโหเหรอ โมโหแล้วไปแล้วไปแล้ว มึงเดี๋ยวพี่โถไอ้นั่นเอาเร็วเร็วเอา เร็วเร็วเร็วเอ้ยพี่โถมันก็ยอมนอนนั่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 นเดี๋ยวพี่โถมันรำคาญนั่นนั่น บอกแล้ว โถบอกอะไรกันเนี่ยคนนอนอยู่ดีๆเนาะโถเนาะ โถบอกค่อยไม่น่าคิดสั้นเลยแม่ค่อยไม่น่าเอามันมาด้วยเลยแม่เอ้ยเนี่ยดูมันแกล้งพี่โถ FC มันไม่ให้พี่โถนอน เอา ก็เอามือ ตับหน้าเขาเอา เอ้ยเป็นไงไม่ต้องมาหันมามองแม่เลย ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยไม่ต้องจอบ โอเค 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 ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะพี่ๆนะขอบคุณสำหรับเช้านี้ขอให้เป็นวันดีๆของทุกคนเด้อจ้ะนะคะขอบคุณมากครับ